สวัสดีครับ วันนี้ผมจารย์ Pavares Intajag นะครับ จะมา บอกนะครับขั้นตอนในการทำข้อสอบนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับในการเก็บคะแนนงานจักรยานยนต์เนาะ ข้อสอบจะมีทั้งหมดสองข้อนะครับ โดยที่จะสอบในช่วงเช้า แต่ว่าผมจะเปิดนะครับอัลบั้มให้ส่งงานเนี่ยตอน สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบหกนาฬิกาจุดสองศูนย์ ก็คือ สี่โมงจนถึง สี่โมงยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเลยเวลานั้นไปก็จะไม่ให้คะแนนแล้วนะครับ แต่ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าติดภารกิจอย่างไรนะครับ ให้ติดต่อผมมาได้ว่าไปทำธุระ หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็สามารถแจ้งมาทางผมได้โดยตรงนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับมีอยู่ทั้งหมดสองข้อเนาะ โดยข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นบทเรียนที่สี่เกี่ยวกับ การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ให้นักศึกษาวาดภาพโครงสร้างนะ แล้วก็เขียนหน้าที่การทำงานนะครับ ของส่วนประกอบคาร์บูเรเตอร์มานะครับ อยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกจนถึงหนึ่งร้อยสิบ ทำลงในสมุด ข้อที่สอง มาจากบทที่หกนะครับ เป็นระบบการฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี เอฟ ไอ ให้นักศึกษาวาดนะครับ ให้เขียนการทำงานเบื้องต้นก่อน แล้วก็วาดรูปส่วนประกอบมานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมบอกหน้าที่การทำงานของมันนะครับ โดยคะแนนจะขึ้นอยู่กับความประณีตนะครับ แล้วก็ความละเอียด แล้วก็เนื้อหานะครับ ดูว่า มีความ ครบถ้วนไหมนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า คะแนนเนาะ ขอให้โชคดีในการเก็บคะแนนในครั้งนี้ครับ